ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເພື່ອນໆທຸກຄົນ ມື້ນີ້ສາວເກກະໄປຮ້ານອາຫານ ໄປຮ້ານອາຫານບຸບເฟ่ທີ່สาวเก๋เคยไลฟ์สดลงให้เพื่อนๆเบิ่ง อยู่ร้านอาหารก็มี มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่เพื่อนๆ สาวเก๋ก็ทั้งฟ้าวทั้งฟังเนาะ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เรื่องของเรื่องกะความหิวเป็นเหตุ น่ากิน น่ากิน ถ้วยหนึ่งเก้ายูโรห้าสิบ ก็เกือบสิบยูโรเนาะเพื่อนๆ คันเป็นเงินไทยก็สิตกอยู่ประมาณสิบยูโรก็สิเกือบสาม สามพันสี่ โอ้ บ่แม่น สามร้อยสี่สิบบาท คันสิบยูโรนะ อันนี้ก็เก้ายูโรห้าสิบก็สิตกอยู่ประมาณ สามร้อยบาทไป แล้วก็หมู่ที่ไปนำกันเขาเจ้าก็ อันนี้แม่นเขาเจ้าไปเอาอาหารสด แล้วก็เขาเจ้าไปให้คนผัด ไปให้พ่อครัวผัดให้ น่ากินบ่เพื่อนๆ เครื่องแกงเป็นเครื่องแกงของไทยเฮา เขาเจ้าสิติดใส่กระดานเอาเครื่องแกงหยัง คันแม่นเครื่องแกงไทยนี่สิบักเผ็ดสิหลายหน่วย ก็คือว่าเผ็ดว่าซั่นเถาะไป อยู่นี่แม่นราดหน้าตัวนี้ พ่อครัวสมมุติว่ามักหยังก็ตักตักใส่จานแล้วไปให้เขาเจ้าผัดให้ น่ากิน น่ากินพี่น้องเอ้ย อันนี้คือผัดไทย โอ้ บ่แม่นผัดไทย ราดหน้า ราดหน้าทะเลเพื่อนๆ น่ากินมาก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในร้านอาหารว่าล่ะ อันนี้มันทางในทางในร้านก็คือว่า อันนี้ถาดกับข้าวเขาเจ้า ถาดกับข้าวสำเร็จรูป แต่ว่าช่วงที่สาวเก๋ถ่ายก็คือว่าคนเขาเจ้าซาแล้ว เขาเจ้าอิ่มแล้ว แต่ว่าหน้าตาก็สิบ่น่าทานปานใด เนื่องจากว่าหยัง เนื่องจากว่าคนตักไปเบิดแล้วสินะ เพื่อนๆ แต่ย้ำเด้อว่ากับข้าวเขาเจ้าน่ากินหลาย แต่ว่าสาวเก๋ถ่ายช่วงตอนท้ายแล้ว ตอนคนอิ่มแล้วออกไปแล้วจังซี้นะ เพราะว่าตอนคนหลาย ความหิวเป็นเหตุ คนหลายแฮงก็เลยว่าบ่มีโอกาสได้ถ่าย อันนี้ถ่ายช่วงที่ว่าสาวเก๋สิกลับบ้านแล้วเพื่อนๆ ช่วงที่สาวเก๋สิกลับบ้านสาวเก๋ก็เลยมีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนนะ หน้าตาอาจจะบ่น่ากินแต่ว่าสาวเก๋ก็อยากให้เห็นว่ากับข้าวหลายขนาดใด และมีส้มตำด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจักหน่อยสิเห็นส้มตำ นี่ๆทางหน้านี่เพื่อนๆ ร้านอาหารฝรั่งแต่มีส้มตำนะคะ มีส้มตำบ่พอ มีแคบหมูพร้อมนะ เขาเจ้าก็รู้ว่าถ้ามีส้มตำแล้วต้องมีแคบหมู เดี๋ยวสกีสิถ่ายแคบหมูให้เบิ่งเพื่อนๆ นี่ นี่นี่นี่ส้มตำส้มตำ แต่รสชาติกับแบบรสชาติฝรั่งหั่นล่ะเพื่อนๆ เพิ่นก็เข้าใจว่าคนเอเชียก็อยากกินต้องขาดส้มตำบ่ได้ นี่มีแคบหมู แคบหมูด้วยนะคะ <laughs> มีแคบหมูนำเด้อเพื่อนๆ เพื่อนที่ไปนำกันเขาเจ้าก็ยังว่าโอ้บ่ทันได้กินส้มตำ เดี๋ยวกินส้มตำจักหน่อยก่อนว่าซั่น ก็เลยสาวเก๋ก็เลยเออได้โอกาสถ่ายพอดี ของทุกอย่างก็เกือบหมดละเพื่อนๆ ถั่วดินก็มี ลาบหมูก็มีเพื่อนๆ ลาบหมู พวกยำ อาหารใกล้สิเบิดแล้วล่ะเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นลาบเนื้อ หรือว่ายำเนื้อเนาะ แล้วก็มีผักสดพร้อม ทุกอย่างน่ากินมาก แต่สาวเก๋ไปถ่ายช่วงที่เขาเจ้าแล้วล่ะนะ ก็เลยสภาพก็เลยเป็นประมาณนี้ เป็นประมาณว่าของบ่เต็มจาน และมีของหวานด้วยนะเพื่อนๆ มีของหวานนำเด้อ สาวเก๋กะสิถ่ายไวๆให้เบิ่ง มีของหวานมีผลไม้พร้อม นี่เป็นผลไม้เขาจะตัด ตัดตัดตัดใส่จาน เป็นโซนผลไม้ เพราะว่าคนกินข้าวอิ่มแล้วแล้วเขาเจ้าก็ต้องมากินหมากไม้เนาะ หมากไม้ก็มีหมากทับทิม เกี้ยง แล้วก็หมากกากี มีอีกหลายๆอย่างเพื่อนๆ ร้านนี้ก็ถือว่าอลังการมาก ร้านนี้นะอลังการมาก อันนี้ขนาดแล้วแล้วได้นี่เพื่อนๆ คนบางคนซาไปเบิดละ ผลไม้ก็ยังเหลือ ผลไม้มีหลายชนิด แล้วก็สิตบท้ายด้วยอ่า ด้วยไอติม อันนี้ถ่ายผลไม้ให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนเนาะ โซนผลไม้ซั่นเถาะไป ต้องย้ำเด้อเพื่อนๆ เป็นหยังเดี๋ยวเพื่อนๆสิมาเห็นว่า อ้าวเป็นหยังคือจัดจานบ่งาม จัดถาดบ่งาม เขาเจ้าอิ่มแล้ว ตอนคนหลายถ่ายบ่ได้เลย อันนี้เป็นขนม เป็นขนม คือเป็นคือเครปนะเพื่อนๆ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นวางไว้ละ เฮาไปจับเป็นแผ่นมาแล้วก็มาทาช็อกโกแลตจังซี่นะ เพื่อผู้ใดมักกินของหวาน อันนี้โซนขนม ถาดทางถึงก็สิเบาบางไปเบิดละ เหลือแต่ถาดข้างล่างเนาะ อันนี้แม่นโดนัท น่ากินเพื่อนๆ เกลี้ยงถาดเลยนะเพื่อนๆ เป็นพวกเค้กก็มีจังซี่นะ คนละซาวยูโรเพื่อนๆ บุฟเฟ่ต์อยู่ฝรั่งเศส คนละซาวยูโร นอกเหนือที่ว่า นอกเหนือที่ว่าอันต้องจ่ายก็คืออันเขาเจ้าสิต่างหาก อันที่ต้องจ่ายเอง อันที่เขาเจ้ารวมในเมนู
หมายเรียกเข้าจากเสียง
เขาเจ้ารวมในเมนูก็สิอยู่ในเมนู อันที่ต้องจ่ายเพิ่มก็ต้องจ่ายเพิ่มต่างหากเพื่อนๆ เดี๋ยวสิมีไอติมตบท้ายเด้อเพื่อนๆเด้อ ไอติมก็ค่อนข้างที่ว่าหลายคนกินนะ เอาสีนั่นสีนี่ไปผสมกัน เขาก็ค่อนข้างบ่ บ่เรียบร้อยปานใด ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบใจหลายๆเด้อ บ๊ายบายเพื่อนๆ บ๊ายบาย